เอามาถ่าย ฟันก่อน
เนาะ
ฟันล้อแต่ว่าเขามันปุ๊บ ที่เขาหันหมดอ่ะ
เออ
เขาจะสนุกเขาก็ได้หมดเหรอเล็กนี่นะ
เออ
เขาฟันดูก็ได้อย่างเนาะ อันนี้เขาเจ้า พ่อมันปุ๊บไม่ปุ๊บอ่ะต้องไปนา
หนาเนาะ แก่
มันขับมันเอาเล่มนี่เนาะ
พูดแล้วอะเดี๋ยวให้ แต่เนี่ย นี่ไม่ใส่ด้ามเนี่ย
เมื่อเอาบุ้มนี่มึงก้มลงได้ก่อน มึงก้มลงอ่ะได้ดิบดิบเนี่ยดิบเนี่ย
ได้อย่างให้มันล่มนะ
เออมึงก้มลงอ่ะ
แปลงมีดนี่นะ
เออเป็นเกียบต้องเกียบอะมีงาม
จะมีทรงอย่างเนาะ
แปลงด้ามนะ
เออได้มัน
อันนี้อย่าง
แต่ว่าน้อยยืดเปิ้นชอบมีเวลา
อ๋อตลับ
ครับ
ตัวนี้เล็กแนบขายนี่
นี่
อะไร
ครับ นี่มาเอาหั่นออกเห็นนะหน่อยมีดหั่นอะเดดฟันโดนหั่น อันเนี้ย
เนี่ย
อันนี้เล่มกี่บาทนี่
อย่างนี้นี่เล่มมา500
500
รับประกันคุณภาพ
มีดใหญ่เนาะ ห่อมีดอย่างนี้
โต้
มีดโต้เนาะไปฟันไม้ฟันกระดูกก็ได้เนาะดูกหมูดูกอย่างนั้น
เอาแล้ว
ครับผมนี่ รับประกันคุณภาพ
หนาเนาะ กี่มิลฮะนี่ฮะ
ตากชีวิตดู
ต้นโคตรได้เขาอ่ะ
มีดใหญ่มันก็ตามนั่นนะเนาะมันสู้มีดน้อยมันได้แล้วเรื่องความคม
ผมมัน ผม เล็กแนบ เอาคมนี้ รับประกันคุณภาพ
เล่ม500
500สั่งมาหมดโทรด้วยหนูใจทำไมเนี่ย
ถ้ายืด แบบอี้แล้วหน่อยกี่บาทนี่
นี่ก็ 500 ประกาศเล็กนี่แป้งเล็กนี่มันแข็ง
ถ้าเราจ้าง มันแข็งเนาะ
โอ้
จะถ้ายืดก็ต้องไปตี ถ้าจ้างตีก็ประมาณ500ป่ะเนาะ
500ตำไม่ได้หมดไล่นะ
ครับ
ในคลิปก็500อะเนี่ย
อันนี้คือมันดัดมันนี่
นี่ครับ
เอาหน่อยลูกหน่อย
ฮะ
เออเอาละ
เอาไปงอยยังได้นี่มีดนี่
มีทรงว่ะ
อันนี้เป็นจะมีซุย
ฮะ อ๋อ
งามๆพุ่งมีอะไร
มีซุยหมดอย่างอะถ้าตัวเขาได้ก็จะซื้อมีการมาแต่งเอากะถ้ามีควักแล้ว เดี๋ยวเป็นก้งนี่กะ
เอออะไร
ที่หม้อเลยแต่งนะพ่อ จากแต่งงามถึงได้งามเลยนะ ไม่เนาะลงคลิปแล้ว คลิปตีท้ายแล้วอ่ะ ถ่ายทางคลิปแล้ว มีโบราณอ่ะ เรียกว่าสั่งซ้อยนะคลิป
ครับ
สั่งซ้อบ้านมีกี้เขาจะได้โฆษณาเลย
เออเด็กอ่ะ
บางคนถาม
ตีมืออีสมัครเขาเจ้าเครื่องเนาะเครื่องเป็นเหล็กปั๊มเนี่ยแบบปั๊มเครื่องลงลง
บอกว่า
น้อยน่าจะเอาเลย
บอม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 
ต้องออกเพลงอ่ะ
โอ้
กีบแดงก็สู้เลยมันนึกต๊บต๊บว่า
แม่น อันนี้ตีทรงหยังก็ได้เนาะแต่
เออได้หมดอ่ะ
วัน หลายเทียนนะเนาะวันได้หลายเล่มมา
วันคำก็ได้อ่ะ
ก็ได้อยู่ตังบ่ถึง
มีดนี่
ฮะ
กับตังนั่นกะ
มัน
อันเนาะอันเนาะ
หัวให้หลายหมื่นอยู่เนาะ
โอ้ ต้องเข้าว่าหลายหมื่นอยู่ว่ะ
เหล็กใหญ่
ยังต่ำสุดก็60,000หมดอ่ะเนาะ
เหล็กมันใหญ่อ่ะมันปั๊มลงบ่มบ่มบ่ม
อะไรเล็กแน่มันเผาแดงๆก็สู้กันนะต๊บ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 ตัวตบะ
ตามตรงประมาณหมื่นปลาย
ฮะ
หมื่นปลาย20,000เนี่ย
โอ้ถึงอ่ะ50,000ถึงอีก
ฮะ
จีอี้แล้วน้อยถ้าเป็นจีอี้แล้วนี่
อันเนี้ย
ครับ
อันนี้ ล้อจุกอ่ะอันนี้เคนตีเรียบร้อยหมดแล้ว ล้อจุก
ถ้าจูบก็ใจงานได้เนาะ
จุกได้งานได้อ่ะ
อันนี้เล่มกี่บาทถ้าใส่ด้าม
อัน นี้400อ่ะ
400ถ้าอีโต้นี่500เนาะ
โต500
นั่นเป็นมีดอย่างลาบจีนนี่
นี่เดียวนะ
อย่างเดียวกันนะ
คน ฟังทุกเพียง
เอ๊ะ ถ้าเล่มนี่สะใจกี่วันนี่ กี่วันนี่ตีนี่วันเดียวได้เอเล่มนี่
ถ้าเล่มเดียวได้อยู่ถ้าหลายเล่มก็พ่อก็2 วันกับเดียวที่เข้ามา2 วันแล้วเนี่ย
กะ
ก็3 วันว่ะ
ทรงเดียวกันหมดเนาะ
อย่าเอา
ทรงอี ตีง่ายอยู่นะมาเนาะได้อยู่ก็ง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ทรงอ่ะ มันก็กบง่ายเนาะ
มันคนจ้างก็ง่ายคนมาจ้างเลยก็ จ้างเอานั่นแกนี่
มันง่ายมันหนีพอล้ออันมันดอก
แม่นอยู่
ทิ้งอย่ามันแข็งอย่าเล็กแน่ว่ะ
มันก็อยู่อย่างนี้นำเดียวนะ
ฮะ
แห้งก็จะมีอะไร
โอ้ ขนาดแม่เจ้ายังมีแหงล่ะ
แห้งก็ละ
เห็นหมดวะ
นี่อากาศเนี่ยปังตอ
ปังตอยเอาเล่มกี่บาท
ปังตอนี่เอาเป็น กิโลเป็นนิ้วว่ะ
เอ๊
ปังตอนิ้วละ100
ปังตอนิ้วละร้อยถ้ามีดเป็นทรงงามๆก็แล้วแต่ทรงกับนิ้วละร้อยเหมือนกัน
เอาเป็นนิ้วมันนิ้วละ อันนี้เจ้าไม่กรองวันนี้
คนเอาไปฟันอย่างฮะ
มันไม่นะ
เอ๊
เนี่ยเล็กแนวเนาะพอเนาะ เหมาะ
การเล่มนี่ใช้เวลากี่วันฮะลงหน่อย
นั่นมันไปตัดไหนอ่ะ
กูเลยเบอร์อ่ะตัด
ใช้เครื่องอ่ะไปเบิดตัดเอาอ่ะ
อ๋อ
อันแนบใหญ่ไม่ได้อันแนบน้อยนะบ้า
เออ เมียน่ะเกี่ยวงุ่มอ่ะ
ใหญ่อ่ะ
เมียจ่านิ้วเลยดิงงหมดบางน้อย
บางตัดลงอ่ะ
เราไปเอาอย่างมาตัดมันอ่ะ
หมูนะกะ
โอ้ดีดีแต่ชนะเราอ่ะ
มันอยู่มันสะบัดนะหลอบมันจัดนะหัวหมู
มันเก่ง
เรามันจัด
นะ
เก่งตรงนี้ถ้าเพิ่มเก่งตรงนี้ยัง
ไปเฮงเฮงขึ้น หมกคิงนี่แกงกันนี่แกงมีดไม่เนี่ยมันก็อีไปแต่
แล้วอีเฮาเขาไปตียังได้แหมอนี่น้อยถ้าเข้าจะให้มันคมนี่
ตัดกะ
ปัดแล้วก็
ตัดแต่งนะกะ
ปัดแตงจุบเนาะ
นี่ได้หันจุกไงเนี่ย
แม่น ปัดแต่งเนี่ยเขา
จุกนี่มัน คนมาพอเนาะ จุกคำเดียวอ่ะ
อันนี้ ตีทรงมันกันเนาะ
เอาตรง
แล้วไอ้มูตีแต่งแล้วเหรอ ตรงไหน
แล้วก็
อยู่พูดนะ
ใช่เจ้ากะ ใช่แล้วเหรอ
ลองมาพอสักเทียนมาแล้วไอ้มูตีแต่งแล้วนะทรงเดียวกันนะเนาะเป็นมีดลาบจี้มีดครัวเนาะทำครัว สักเทียนสองเทียนก็ได้
ตรงนี้กะ
อ๋อตีแล้วจะเป็นทรงเนี่ยเนาะ อันนี้กำลังเข้าทรงมันอยู่ อันนี้เล่มกี่บาทเหรอตรงไหน
เล่ม400นี่กะ
400เนาะก็เป้งแล้วเนาะตียากนะ อันนี้รอ จุบเนาะแต่งละ
100
ตกแต่งละ หนาประมาณกี่มิลฮะรู้ไหม2เนาะ
จุบใส่ด้าม
แล้วจุบใส่ด้าม เล่ม400
เล็กแนบ
มีเล็กแนบ นี่รอจุบอย่างเดียว อาหารก็ตี เข้าทรง
เนาะ
ครับนี่เป็นขั้นตอน
รับชั่วโมงเนาะ
การแต่งเนาะการแต่งการปัดมันเนาะ
อันนี้การแต่ง
การแต่งเดี๋ยวรอขั้นตอนสุดท้ายคือการจุบเนาะ การจุบ มันคมมันใจการได้ อันนี้ยัง
ฮ้อนนะ
ห่อนเนาะ
นี่มันแล้วเด้อ นี่กำลังแต่ง
อันนี้ห่อนก่อนนี่ โอ้ใช่ป่ะจ้ะ ปังตอเฮ้ย
นี่มันฮอด นะ
ปังตอไอ้นี่
นี่ปังตอปังตอน้อย
ขอไป
กกดูกหมูกกดูกหมู
ฟันอย่างกระดูกเนาะ อันนี้เล่มกี่บาทแล้วครับนี่
นี่500 บาท
500อะ
อันน้อยนะอันใหญ่นี่ประมาณ 8 ถึงพันว่าห้านั่งมันใหญ่นะ
พร้ อมด้ามเนาะ ใหญ่กว่านักกับมึงอีจับเนาะกระดูกหมูก็ได้อยู่ไหนเนี่ย
เออ
พร้อมด้ามเนาะ
ห้องด้ามหมดอันนี้200เล็กแนบนะ นี่มีดนี่ทำกับข้าว
อันนี้เป็นด้ามซุปวัวไว้แต่งมาได้เนาะมันจะด้ามเต้มันเนาะ
นี่มันแล้วเนี่ยอันนี้ก็ตอนนี้กำลังจะปัดมันคมมันบางปัดหลายขั้นตอนอยู่ เย็น
ขั้นตอนสุดท้ายคือจุบเนาะจุบก็ไปดูขั้นตอนสุดท้ายเหมือนกัน
ทุบใส่ด้าม
จุบแล้วก็ใส่ด้าม ไปเลยผมหน่อย
ด้วยอ่ะ
ปัดเลย ขั้นตอนการแต่งทรงมัน ครับนี่เป็นขั้นตอนการจะจุบมีดแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้าย มันเป็นน้ำยาครับหน่อยก็ว่าเป็นหยัง จุบหน้ามันกะก็ว่าจะได้
น้ำเนี่ยน้ำธรรมชาติเนี่ยแต่ต้องมีแร่มีหลายอย่างอยู่
อ๋อเขาแจ่ในน้ำนี่กะ อ๋อ
นี่ธรรมชาตินี้
จุบมันคมมันใจการได้เนาะนี่เนาะ
มันกล้าอ่ะ
มันเล็กมันกล้าเนาะ
แข็งแข็ง
มันแข็งอยู่ด้วยเนาะ หลังจากตกแต่งสวดทรงมันแล้ว เป็นเทคนิคเนาะ นี่ครับต้องยากกี่รอบนิดหน่อย
รอบเดียวล่ะ
อ๋อรอบเดียวคือจบใจการได้เนาะ ฝนเนาะเหลือนี่เอาฝนให้มันคมเนาะครับเนาะ หลังจากตกแต่งแล้วก็เอามาจุบ
รูปแบบเก่าเราบอกว่าน่ะ
อันนี้เป็นแบบโบราณเลยเนาะ
โบราณเก่า
ตีก็ตีแบบมือ โบราณของแต่นะครับนี่
สั่งก็
สั่งซ้อแม่จันครับเชียงรายจังหวัดเชียงราย
บ้านเมื่อกี้
อยู่บ้านแม่ชีหลวงนะครับ
อันนี้กลางคืนเนอะมองคืนด้วยนะ
อันนี้เป็นจะได้ก็หน่อย
คืนมัน
คืนมาดิ เรียบร้อย อันนี้ ฝนก็ใส่ด้ามกับใจการได้แล้วนะครับเนาะ
มีรูปแบบสองตัว
อันนี้เป็นมีดปังตอนะครับเข้าจูบแล้วครับ
พอหมูน้อย
ปังตอก็ใจแบบกกเอาซับกระดูกนะครับ สับกระดูกหมูกระดูกงัวกระดูกควาย ได้หมดครับ อันนี้ก็เล่มกี่บาทครับน้อยนี่ถ้าใส่ด้ามแล้ว
ด้ามมัน400
400 บาท
เพราะมันเป็นเล็กแนบ
เป็นเด็กแหนบมีทำครัวเนาะ
อย่างนี้ฮะ
ทำครัวลาบจีนได้ซอยจีนได้
เล็กแนบอย่างดีเล็กแนบครับ
ต่อไม้กับต่อตีแบบโบราณครับ นี่เป็นปังตอ
แต่หางเนี่ยหางไม่ดูอ่ะนะไม่ดูหางแบบหางเก่า
นี่เป็นล้างน้ำล้างจุ้มก็เป็นไม่ดูนะครับแค่ไม่ดู
หาง
แต่ล้างน้ำครับล้าง ในน้ำมันก็เป็นน้ำยาเป็น แช่หลายอย่างอยู่ครับไว้จุบ มีดนะครับ เล็กมันกล้า ตีแบบนี้ก็วันก็ได้ประมาณเล่มสองเล่มสองเล่มนะครับเนาะน้อย
ประมาณนั้น
<laughs> ผมจะได้ใจเครื่องเนาะบางช่างเนี่ยเขาใจเครื่องตีเนาะมันได้เลยใจนักเนาะ
เล่มมันไปใกล้
แม่น ตีมือ อุปกรณ์ครับ ค้อนตีครับ ตีกับแท่น นี่ครับ นี่จุบเป็นมีดปังตอครับ อันนี้เอาไปฝนก็เรียบร้อยนะครับเนาะใส่ด้ามแล้วฝน
ใช้ดำใช้ดำ ใช้ดำคือ
คมกว่านี่ ต้องฝนแหมคำ นั่นนะครับ มาแล้วครับนี่จุบปังตอนะครับ มีดปังตอหั่นอยู่ครับ
เนาะ
มีด สับกระดูก มีดปังตอ แล้วเราต้องเอาไปขืนในไฟเห็นไหมหน่อย ไปขืนให้มันจะได้อ่ะ
ถ้ามันแก่แล้วมันต้องคืนก่ะ
อ๋อ
นี่เขาคืนเขาจุดมาเขาคืนนะกะ นี่มันคืนนะถ้ามันจับก็คือจับ
อืม
นี่นะ มีถ่ายทอดมันจะเอาเขาจะหู้นะเนี่ยตัวสำคัญตัวเนี้ย
มีจะใจได้กว่าตอนจูบแน่เนาะ เรียบร้อย นี่ ปังตอกับมีด ทำครัวนะครับ
เอาเนาะ
ครับ เดี๋ยวไปดู ด้ามมันก่อน
ดาวไม่บงป่า
นี่ อันนี้ก็รอจุบ
นี่อันนี้รอ
รอจุบนะครับ ขั้นตอน
ดามไม่
ปุ่นครับ
นี่แล้วยังไม่ได้ใส่ได้หรอยังไม่ใส่คิ้วเลย
นี่จะต้องเป็นเหล็กใส่ปอกนี่เหมือนกันเนาะ ต้องต่อทาสี ครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายของ การตีมีดแล้วครับการจุบ การใส่ด้าม
เอาเนาะเอาอะไร
ครับ
โอเค
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปนี่คนเดียวเนาะ
ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เนี่ย